ข้อสอบไล่ภาค 1 ปีการศึกษา 2567 LAW 3112 กฎหมายปกครอง ข้อ 1 คณะบุคคลในชมรมส่งเสริมเพศศึกษาแก่นักศึกษาในมหาวิทยาลัยของรัฐแห่งหนึ่ง ต้องการร่วมกันจัดทำหนังสือออกจำหน่ายในนามของชมรม แต่เจ้าพนักงานการพิมพ์เห็นว่าหนังสือนั้นต้องห้ามตามกฎหมาย และมีคำสั่งงดจำหน่ายหนังสือดังกล่าว ขอให้ท่านวินิจฉัยว่าคนหนึ่งคนใดในคณะบุคคลนั้น จะเข้ามาเป็นคู่กรณีอุทธรณ์โต้แย้งคำสั่งของเจ้าพนักงานการพิมพ์ได้หรือไม่ เพราะเหตุใด ขอให้อธิบายพร้อมยกหลักกฎหมายประกอบ หลักกฎหมายตามพรบวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง พ.ศ. 2539 มาตรา 5 ในพระราชบัญญัตินี้ คำว่าคู่กรณี หมายความว่าผู้ยื่นคำขอหรือผู้คัดค้านคำขอ ผู้อยู่ในบังคับหรือจะอยู่ในบังคับของคำสั่งทางปกครอง และผู้ซึ่งได้เข้ามาในกระบวนการพิจารณาทางปกครองเนื่องจากสิทธิของผู้นั้นจะถูกกระทบกระเทือนจากผลของคำสั่งทางการปกครอง มาตรา 21 บุคคลธรรมดา คณะบุคคล หรือนิติบุคคล อาจเป็นคู่กรณีในการพิจารณาทางปกครองได้ตามขอบเขตที่สิทธิของตนถูกกระทบกระเทือน หรืออาจถูกกระทบกระเทือนโดยมิอาจหลีกเลี่ยงได้ วินิจฉัย ตามพรบวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง พ.ศ. 2539 มาตรา 5 ประกอบมาตรา 21 คำว่าคู่กรณีที่มีสิทธิเข้ามาในกระบวนการพิจารณาทางปกครองเนื่องจากสิทธิของตนถูกกระทบกระเทือนจากผลของคำสั่งทางปกครองนั้น นอกจากจะเป็นบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลแล้วอาจจะเป็นคณะบุคคลที่ไม่ใช่นิติบุคคลก็ได้ และในกรณีที่คู่กรณีเป็นคณะบุคคล บุคคลคนหนึ่งคนใดในคณะบุคคลย่อมมีสิทธิเข้ามาในกระบวนการพิจารณาทางการปกครองเพื่อการใช้สิทธิในฐานะคู่กรณีได้ เช่น การใช้สิทธิที่จะได้รับการรับฟังข้อเท็จจริงจากเจ้าหน้าที่ หรือการใช้สิทธิในการอุทธรณ์โต้แย้งคำสั่งของเจ้าหน้าที่ เป็นต้น ดังนั้น กรณีตามปัญหาการที่คณะบุคคลในชมรมส่งเสริมเพศศึกษาแก่นักศึกษาในมหาวิทยาลัยของรัฐแห่งหนึ่ง ต้องการร่วมกันจัดทำหนังสือออกจำหน่ายในนามของชมรม แต่เจ้าพนักงานการพิมพ์เห็นว่าหนังสือนั้นต้องห้ามตามกฎหมายและมีคำสั่งงดจำหน่ายหนังสือดังกล่าวนั้น ย่อมถือว่าสิทธิของคณะบุคคลจะถูกกระทบกระเทือนจากผลของคำสั่งทางปกครองแล้ว กรณีนี้บุคคลคนใดคนหนึ่งในคณะบุคคลนั้นย่อมมีสิทธิเข้ามาเป็นคู่กรณีเพื่ออุทธรณ์โต้แย้งคำสั่งของเจ้าพนักงานการพิมพ์ได้ตามพรบวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง มาตรา 5 ประกอบมาตรา 21 สรุปบุคคลคนหนึ่งคนใดในคณะบุคคลนั้นสามารถเข้ามาเป็นคู่กรณีอุทธรณ์โต้แย้งคำสั่งของเจ้าพนักงานการพิมพ์ได้ ต่อมาข้อ 2 คำถามคือ นายสองเป็นข้าราชการพลเรือนสามัญ ถูกสั่งให้ออกจากราชการเพื่อรับบำเหน็จบำนาญเหตุทดแทนด้วยเหตุเจ็บป่วยจนไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ราชการของตนได้โดยสม่ำเสมอ ดังนี้หากนายสองต้องการโต้แย้งคำสั่งให้ออกจากราชการดังกล่าว นายสองจะต้องใช้สิทธิในการอุทธรณ์หรือร้องทุกข์ และจะต้องดำเนินการอย่างไรจงอธิบายพร้อมยกหลักกฎหมายว่าด้วยระเบียบข้าราชการพลเรือนประกอบ หลักกฎหมายตามพรบระเบียบข้าราชการพลเรือน พ.ศ. 2551 มาตรา 110 ผู้บังคับบัญชาซึ่งมีอำนาจสั่งบรรจุตามมาตรา 57 มีอำนาจสั่งให้ข้าราชการพลเรือนสามัญออกจากราชการเพื่อรับบำเหน็จบำนาญเหตุทดแทนตามกฎหมายว่าด้วยบำเหน็จบำนาญข้าราชการได้ในกรณีดังต่อไปนี้ อนุมาตรา 1 เมื่อข้าราชการพลเรือนสามัญผู้ใดเจ็บป่วยไม่อาจปฏิบัติหน้าที่ราชการของตนได้โดยสม่ำเสมอ มาตรา 114 วรรค 1 ผู้ใดถูกสั่งลงโทษตามพระราชบัญญัตินี้ หรือถูกสั่งให้ออกจากราชการตามมาตรา 110 อนุ 1 อนุ 3 อนุ 5 อนุ 6 อนุ 7 และอนุ 8 ผู้นั้นมีสิทธิอุทธรณ์ต่อ กพค.ภายใน 30 วันนับแต่วันทราบหรือถือว่าทราบคำสั่งวินิจฉัย กรณีตามปัญหาการที่นายสองเป็นข้าราชการพลเรือนสามัญถูกสั่งให้ออกจากราชการเพื่อรับบำเหน็จบำนาญเหตุทดแทนด้วยเหตุเจ็บป่วยจนไม่อาจปฏิบัติหน้าที่ราชการของตนได้โดยสม่ำเสมอนั้น ถือเป็นกรณีที่ผู้บังคับบัญชาซึ่งมีอำนาจสั่งบรรจุตามมาตรา 57 สั่งให้นายสองออกจากราชการตามมาตรา 110 อนุ 1 ดังนั้น หากนายสองต้องการโต้แย้งคำสั่งให้ออกจากราชการดังกล่าว นายสองจะต้องใช้สิทธิในการอุทธรณ์ตามมาตรา 114 วรรคหนึ่ง โดยจะต้องดำเนินการอุทธรณ์ต่อกพค.ภายใน 30 วัน นับแต่วันทราบหรือถือว่าทราบคำสั่ง และเมื่อนายสองได้ใช้สิทธิอุทธรณ์ดังกล่าวแล้ว ในการพิจารณาวินิจฉัยอุทธรณ์นั้น กพค.จะพิจารณาวินิจฉัยเองหรือจะตั้งคณะกรรมการวินิจฉัยอุทธรณ์เพื่อทำหน้าที่เป็นผู้วินิจฉัยอุทธรณ์ก็ได้ วงเล็บมาตรา 115 โดยมีระยะเวลาในการพิจารณาวินิจฉัยอุทธรณ์ 120 วัน นับแต่วันที่ได้รับอุทธรณ์ เว้นแต่มีเหตุขัดข้องที่ทำให้การพิจารณาไม่แล้วเสร็จภายในระยะเวลาดังกล่าว ก็ให้ขยายระยะเวลาได้อีกไม่เกิน 2 ครั้ง โดยแต่ละครั้งจะต้องไม่เกิน 60 วัน และให้บันทึกเหตุข้อขัดข้องให้ปรากฏไว้ด้วย วงเล็บมาตรา 118 และเมื่อกพค.พิจารณาวินิจฉัยอุทธรณ์เสร็จแล้วให้ผู้บังคับบัญชาซึ่งมีอำนาจสั่งบรรจุตามมาตรา 57 ดำเนินการให้เป็นไปตามคำวินิจฉัยอุทธรณ์นั้นภายใน 30 วัน นับแต่วันที่กพค.มีคำวินิจฉัย และถ้าหากผู้อุทธรณ์ไม่เห็นด้วยกับคำวินิจฉัยอุทธรณ์ของกพค.ให้ผู้อุทธรณ์ฟ้องเป็นคดีต่อศาลปกครองสูงสุดภายใน 90 วัน นับแต่วันที่ทราบหรือถือว่าทราบคำวินิจฉัยของกพค.วงเล็บมาตรา 116 สรุป การที่นายสองถูกให้ออกจากราชการดังกล่าวเป็นกรณีถูกให้ออกตามมาตรา 110 อนุ 1 หากนายสองต้องการโต้แย้งคำสั่งให้ออกจากราชการดังกล่าว นายสองต้องใช้สิทธิอุทธรณ์ตามมาตรา 114 ประกอบมาตรา 115 116 และ 118